คนที่มีรูปร่างอ้วนเนี่ยค่ะ มีอุปสรรคในความรักหรือเปล่าคะ
ผมจะตอบไปครับ แต่ก่อนผมมีรุ่นน้องคนครับเป็นหมอสมัยเรียนหนังสือกันครับเธอหุ่นนะครับน้ำหนัก75กิโลครับอีตอนนั้นพวกเราก็ประมาทหน้าว่ายายหนูคนนี้ถ้าจะหาแฟนไม่ได้นึกออกไหมครับแล้วเธอก็จบการศึกษาไปแล้วเธอก็ไปใช้ทุนอยู่ต่างจังหวัดครับ แล้วหลังจากใช้ทุนจบครับเธอก็ส่งการ์ดมาให้นะครับว่าฉันจะแต่งงานแล้ว เราก็อยากจะทุกคนอยากจะไปดูหน้ากันมากเลยว่าแฟนเธอหล่อแค่ไหนรูปร่างไงแฟนเธอหล่อหน้าตาดีแต่สิ่งที่แปลกใจมากครับ ยายหนูน้อยคนนั้น75กิโลเหลือ55กิโลครับ แสดงว่าความรักทำให้น้ำหนักลดได้ไหม แล้วเดี๋ยวนี้ครับเธอหนักอยู่52กิโลครับเอวมันมาจากไหนก็ไม่รู้ครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าถึงเราเป็นหุ่นนี้ถ้าเกิดแฟนเราบอกว่าให้น้ำหนักดีๆหน่อยสวยๆหน่อยเราทำไหมครับ ถ้าแฟนเราจริงใจเรายิ่งทำไหมครับอดอาหารไม่เป็นไรขอให้รักเราจริงไหม เห็นไหมเพราะฉะนั้นจำไว้ครับน้ำหนักไม่เป็นอุปสรรคนะครับ
รักคืออะไร